เราได้ไปฟ้อง ที่ศาลปกครองเหมือนกัน แล้วฟ้องขอให้คุ้มครองฉุกเฉิน กรณีเขาขึ้นราคาก๊าซที่ไม่เป็นธรรมเมื่อกี้ข้อมูลหม่อมหลวงกรชัดไหม ชัดหรือเปล่า ไอ้แพงเนี่ยหน้ามันเนี่ยใช้ครีมอะไรเราก็ไม่รู้นะหนามากใช่ไหม เราแนะนำว่าตอนนี้เนี่ยราคายางมันตกต่ำใช่ไหมพี่น้อง แนะนำให้ไอ้แพงไปซื้อยางมาทาหน้า เพราะหน้ามันไม่มียาง แล้วก็ให้ไอ้แพงต้องไป เพราะว่าเราฟ้อง ต้องบอกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ว่ามันก็เกี่ยวกับนโยบาย โดนฟ้อง5 คน 1คือคุณรัตนา 2คือคุณสาลี 3คือบุญยืน 4คือคุณชาลีลอยสูงที่เคยมาขึ้นที่นี่แล้ว 5คือต่อของเรานี่แหละ ฟ้องแล้วศาลนัดไต่สวนพรุ่งนี้9 โมงเช้าเจอกันไหมพี่น้อง สตางค์เองถ้าศาลเห็นว่าควรคุ้มครองตัดสินคุ้มครองมันก็ยังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่พี่น้อง น่าเหนื่อยน่ายากมากใช่ไหม เราขอข้อมูลมันไม่ให้เราทวนลงมามันไม่มา เมื่อกี้ที่เขาเปิดคลิปเนี่ยเราไปออกรายการคนนั้นเรื่องของกรมก่อนแล้วมันก็รวมเข้ามา